สบายดี พาน้องไมมากินข้าวนี่ อยู่สระแวลี่เนาะอันนี้ เดี๋ยวสิตกปลาพร้อม เขากำลังปรับปรุงร้านอยู่ตอนนี้ นี่น้องไมยังโสดเด้อนี่ <laughs> ขี้ร้ายบ่มีผู้ใดเอาลูกหล้า
ขี้ร้ายเนาะ กะโสดเนาะ
เบิ่งเพิ่น ขนมเพิ่นนั่น มีแต่แนวอ้วนๆ <laughs> แซ่บอยู่บ่ โอ้ กินเป็นตาแซ่บมากเลย
กินคำใหญ่
<laughs> ลม บรรยากาศดี เหมาะกับการกินเบียร์ชิลๆ น้องไมสายบด
กินคำใหญ่ๆ บ่ มา
นี่
ครับ
นี่น้องแพรเอาหน่อสานมาแกงพร้อม
ปากแตกแล้วว่ากินหยังก็แซ่บเลย ยังบ่อิ่มอยู่เด้อ
ยังบ่อิ่มอยู่ สายบด หมดถ้วยหนึ่งแล้วหั่น
แซ่บเนาะ
อันนี้ผักหอมลาบลาวอันนี้
งามงาม
งามงามเหี่ยวเลย สิไปแกงหน่อสานบัดนี้ใส่ใบนางเลิศ นี่ เดี๋ยวน้องแพรสิไปแกงสาน อันนี้
งามประสาน
เจ้าของร้านเพิ่นทอดให้เนาะ เอาแมงไม้มาแต่ลาว แต่เอามาให้พี่เขาทอดให้อันนี้ มากับน้องไม้ น้องไม้สายบด
ติดปากก็แซ่บเลย แซ่บถูกดิ
ใส่ใบนางเลิศเนาะ อันนี้ก็แม่ฝากมาให้อยู่แต่ลาวเอามานี่ เอามาแต่ลาวหมดเลยอันนี้ก็
อันใดก็บ่มางามเหี่ยวมันเด้อ
จักจั่นกับตูแมงจีนาย นี่มาอุดหนุนร้านเพิ่นได้เด้อ ร้านแวลี่ อันนี้พี่กุ้ง อันนั้นกะเจ้เนาะ <laughs> กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ มีเผาปลาพร้อม
มาเบิ่งน้องแพรกำลังส้มนอสานเนาะ เบิ่งสีหน้าเนาะ
<laughs> ระวังมืออยู่เนาะตอนนี้ อย่านิ้วออก
ได้500,000ได้นิ้วออก
บ่ ใน150,000นิ้วออก
แสนห้าบ่
ซ้อมนอกสาร เพราะว่ามันแก่ เดี๋ยวไปยัน ไปแกงมันเสี้ยน เคี้ยวบ่ได้
เบิ่งบรรยากาศอยู่แคมทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศดีดี
เดี๋ยวสิเบิ่งตอนแกงเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายตอนแกงให้เบิ่งเด้อ อันนี้หมากกระดอม อันนี้ปลูกนำไฮ่นำนา ปลูกนำไฮ่ ยามไฮ่จั่งได้กินเลย ปลูกใส่อันแคมไฮ่ อยู่ร้านเพิ่นมีอันกับข้าวเด้อ ต้มปลา เผาปลา อันนี้น้องแพรเอามาแต่ลาวเนาะ ให้พี่เขาเฮ็ดให้อันนี้
ป่นกบ
นี่ นี่สั่งปลาเผามาสองตัว นี่ป่นปลาอีกเลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ ข้าวเหนียว มากับน้องใหม่ สองคนได้นี่กินนี่
มะพร้าวไหมคะ มะพร้าวสักลูกไหมคะ
เดี๋ยวน้องแพรสิแกงสาในเบิ่งเด้อ ใช่ กุ้งอันนี้ โอ้ อันนี้น้ำตาล
ใส่น้ำตาลบ่ได้เลย <laughs> หวาน กำลังค้างหม้อไว้เนาะ
เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุง มันหยังอันนี้
ผงชูรส
โอ้ ล้น <laughs> ใส่หลายนัวหลายบ่ ต้องถ่ายไว้ไกลๆ เสียจึงเห็น
แกงอยู่ร้านนั่น พี่เขาเลยเอามาแกงอยู่พี่
ใส่หลายหลายเค็ม <coughs> เจ็บคอ ปลาร้า
ນີ້ ມີໃບນາງເລີດທີດຽວ.
ນີ້ໄງ ມີໜໍ່ສານ ແລ້ວກະໃບນາງເລີດ. ໃສ່ຫຍັງກ່ອນ ໜໍ່ສານ?
ໜໍ່ສານໃຫ້ມັນອັນນັ້ນກ່ອນ.
ລວກ
ເອົາໜໍ່ສານລົງມັນ
ເທລົງ.
ດຽວໜໍ່ສານເລີ່ມຈະສຸກແລ້ວກໍເອົາໃບນາງເລີດລົງບາດນີ້. ເຮັດຄືກັນແບບບ້ານໆ. ດຽວເບິ່ງຕອນຕໍ່ໄປເດີ. ນ້ອງໃໝ່ຊີມເບິ່ງແກງສານ ວ່າແຊບບໍ່? ບໍ່ແຊບກໍຕ້ອງວ່າແຊບເດີ.
ຊີມເບິ່ງ
ຊີມເບິ່ງສີມືເອື້ອຍ.
ເອົາ ຄືມັນເປັນອັນນີ້
ມັນຕິດກັນເນາະ.
ໃສ່ຄຳໃຫຍ່ໆ ຫຼືເປັນຫຍັງ?
ຕາມໃຈຄົນກິນ. ອືຫື ເປັນຈັ່ງໃດ?
ນົວ ແຊບນົວ.
ແກງໜໍ່ສານ. ອັນນີ້ກໍໝາກກະດອມ ປົ່ນປາ ປາເຜົາ. ນີ້ຍ້າຍມາຝັ່ງພີ້ແລ້ວເນາະ ຢູ່ຫັ້ນແດດໄລ່ລະ. ນ້ອງໃໝ່ໄປເກັບຂອງເອົາລົມ. ບັນຍາກາດດີເດີ ມາຕົກປາກໍໄດ້ ມາກິນເຂົ້າກໍໄດ້. ຮ້ານແວລີ ທາງມາທາງອັນໜອງນາແຊງ.
ນີ້ເນາະ ມາຕົກປາ ນ້ອງໝາກໍມານັ່ງເຝົ້າ ເບິ່ງສີໜ້ານີ້ <laughs> ເປັນຕາຢາກຫົວໄວ້ໜ້າຍູ້ຢູ່. ກິກິກິ ເວີຍ ຂຶ້ນເອງໄດ້ເກົ້າອີ້ນີ້ນະ ເພິ່ນຂຶ້ນນັ່ງເອງເດີ. ມານັ່ງເບິ່ງຜູ້ສາວຕົກປາ ສາວແພ. <laughs> ຄືຊິໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ໄດ້.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຕົກບໍ່?
ໄດ້ ດຽວໄດ້.
ນີ້ ບັນຍາກາດກະຍາມແລງເນາະ ນີ້ຊິປະມານນີ້. ບັນຍາກາດດີເດີ ມີຊຸມໃຫ້ນັ່ງພ້ອມ ຢາກນອນກໍນອນໄດ້ເນາະ. <laughs> ມັນບໍ່ກິນເຫລອ?
ມັນຕອດ ມັນຫຼຸດ.
ເອົາ ຕາມເຫຍື່ອເອົາລົງອີກ.
ดึกไปไกลๆแม่ ปุ๊บ เนาะ กินแต่เช้ายังบ่หยุดปานนี้อยู่พี่น้อง
นี่
กินแต่เช้าพุ่นยังบ่หยุดปานนี้อยู่เบิ่งแหน่
สิกลับละเด้อบัดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาน้องไมค์ไปไสต่อ ติดตามแหน่เด้อ
<laughs> คือแบบ
เดี๋ยวนี้หมดเบียร์คนนี้ก็กลับละ
หมด เออ แช่ถังไว้
บอกเขาเจ้าติดตามคลิปหน้าแหน่
ติดตามคลิปหน้าไอ้เด้อ มึงแม่นยังเว้าอยู่ ยำก็บ่เว้าก็บ่